สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึง แม่ของน้องชมพู่ ซึ่งได้มีการเคลื่อนไหว หลังจากน้องๆ และยายสมควรและตาชาญ ที่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องการฟ้องร้อง เกิดขึ้น ทางแม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ข้อความลงกลุ่มพลังบวก โดยการโพสต์ บอกว่าขอปกป้อง บุพการี ผู้มีพระคุณ อย่าดึงท่านมาด่า ขอปกป้องและอย่าดึงท่านเข้ามาด่า หรือมาเกี่ยวข้อง หลังจากที่แม่น้อง โพสต์ลงไป ก็ได้มีการลบข้อความนี้ออกไป และได้แสดงความคิดเห็นบอกว่า ต้องขออภัยที่รีบลบโพสต์นะคะ พยายามอยู่เงียบๆ เพราะไม่อยากให้มีประเด็นอะไร จากเราตอนนี้ประเทศชาติ กำลังเดือดร้อนจากโควิด แม่แค่ต้องการขายผ้า ไม่อยากรบร้างกับใคร ขอออกมาปกป้องบุพการี เพียงเท่านี้ ไม่อยากให้เรื่องราว ลุกลามใหญ่โต ซึ่งก็ถือได้ว่าแม่น้องชมพู่นั้น ได้ออกมาปกป้องบุพการี ผู้มีพระคุณ และประเด็นสำคัญ การมุ่งหวังของแม่น้องชมพู่นั้น ซึ่งไม่เหมือนกับคนอื่น ที่พยายามมีการสร้างกระแส ส่วนแม่น้อง ขออยู่แบบเงียบๆ ประเด็นที่แม่น้องต้องการก็คือ ต้องการขายเพียงเสื้อผ้า และไม่ต้องการอยากจะเป็นประเด็น เพราะจากที่พวกเราได้ดูมา แม่น้องไม่ได้มีการทำคลิป ด่าทอใคร หรือสร้างเรื่องให้เป็นประเด็น ที่จะพูดให้คนอื่น เพียงแค่มุ่งหวัง ขอแค่ขายผ้าเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว เพียงเท่านั้น หลังจากนั้นก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า แม่น้องทำถูกต้องแล้วค่ะ การที่ได้เอาพ่อแม่ออกมาโต้ตอบแต่ละคลิป มันดูไม่ดีเลยค่ะ ตากับยายก็ไม่รู้ ลูกให้ทำอะไรก็ทำตามทุกอย่าง ทำยังไงถึงจะบอกตากับยายได้ ตะล่อม ให้ลูกนั้นรักกัน มันอะไรกันนักหนา เรื่องมาไกลกันขนาดนี้เลย เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตากับยายรู้บ้างไหม ถึงจะมีเงินเข้ามา และทำให้ครอบครัวดีขึ้น ก็จริง แต่ขี้ปากของสังคมมันติดไปตลอด ภาพลักษณ์คนนอกอย่างเรา โอเค พ่อแม่น้องทำมาหากินปกติ แต่เขาพวกนั้นยังไม่หยุด มันเกินไปแล้วคดีนี้ มันไม่อยากได้คนร้ายกันแล้ว ซึ่งแม่ของน้องชมพู่ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ต่อข้อความนี้ว่า หนูทำได้เพียงเท่านี้จริงๆค่ะ โซเชียลท่านนี้ก็ได้แสดงความคิดเห็น ตอบกลับแม่น้องชมพู่ว่า นิ่งแบบนี้ดีละจ้า สังคมกำลัง ตัดสินใจ คนประเภทนั้น ถ้าเราพูดอะไรออกมา พวกมันก็จะสร้างประเด็น หาคอนเทนต์ได้อีก อยู่แบบนี้ดีที่สุดแล้ว สู้ๆนะคะแม่ กาลเวลาพิสูจน์คนนะคะ ร่ำรวยจากคราบน้ำตา และจากการทรมานใจ ของผู้สูญเสีย มันคือตราบาปในหัวใจ ของคนพวกนั้นตลอดไป ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ตอบโต้ แต่ถ้ามีข้อมูลคนด่า แคปไว้แล้วจัดการมัน เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ แม่ทำดีที่สุดแล้ว ขอให้แม่น้องชมพู่ผ่านไปได้ทุกเรื่อง สิ่งไม่ดีขอให้ปัดป่ายผ่านไป แม่น้องนิ่งไว้ดีที่สุด ท่านเป็นพระในบ้าน ที่เราได้ยกยอ อย่าให้ท่านได้มาหนักใจ มันจะกลายเป็นบาป การที่เงียบอาจจะเข้าใจได้ว่าเป็นการยอมรับ การอธิบายไม่ใช่การออกมารบนะคะ แต่เป็นการสร้างความเข้าใจอันดีต่อกันค่ะ โอเคนะคะ เข้าใจความรู้สึกของคุณแม่ค่ะ แม่น้องชมพู่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ต้องขออภัยที่รีบลบโพสต์นะคะ พยายามอยู่เงียบๆ เพราะไม่อยากให้มีประเด็นจากเราในตอนนี้ ประเทศชาติกำลังเดือดร้อนจากโรคโควิด แม่ต้องการแค่ขายผ้า ไม่ได้อยากรบรากับใคร ขอออกมาปกป้องบุพการีเพียงเท่านี้ ไม่อยากให้เรื่องราวลุกลามใหญ่โตไปกว่านี้ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อข้อความนี้ว่า เข้าใจแม่น้องค่ะ ออกมาปกป้องก็ดีแล้ว คนที่จ้องจะหาเรื่อง มันจะคอยสร้างเรื่องได้ทุกประเด็น แม่น้องชมพู่ออกมาปกป้องบุพการีแล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงตาและยาย ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลและการกระทำของแต่ละคน และคนที่เอาตากับยายมาทำมาหากินด้วย ทำตัวให้เขาชื่นชม เขาก็ชื่นชม ทำตัวให้เขาว่า เขาก็ว่า ขอชื่นชมแม่น้องชมพู่ที่ออกมาปกป้องบุพการี งานนี้ชัดทุกตัวอักษร รอดูว่า อีกฝั่งจะเห่าต่อยังไง เข้าใจครับ ทุกคนมีพ่อแม่เพียงคนเดียว เทิดทูนไว้เหนือหัว ก็ไม่อยากให้ใครต่อว่า ก็ไม่อยากให้ใครมาย่ำยี ขอติดตามคดีเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่คนที่มันเอาบุพการีมาเกี่ยวข้อง หรือมาเกี่ยวมันก็ใช้ไม่ได้เลย นายแต่แต่ฟังไว้นะ ทางที่ดี ไม่ควรลาก พ่อกับแม่มาเกี่ยว หรือลากพ่อกับแม่มาให้คนด่า ควรจะเกี่ยว เพียงแค่คุณเองเท่านั้น ไม่ต้องสัมภาษณ์ท่าน ให้ท่านอยู่ในบ้าน อยู่ในโลกของท่าน ให้อยู่ตามวิถีของคนแก่ ไม่ต้องออกมาโลกโซเชียล ฟังไว้นะ แต่แต่เอ้ย